วิธีการรับมอบ หนังสือการ
แล้วคุณคือใครครับ
ผมคือหัวหน้าเวรในวันนี้ครับผมนายโควิดคงเดชศักดิ์
อ๋อโอเคจะได้เรียกได้ถูกปากว่าไอ
โอเค
หนังสือเล่มนี้
เวน
ไอเวนเรียกว่า
ไอเวนไอเวน
ไอเวนวันนี้ผมเป็นประธานในพิธีการรับมอบ
intro หน่อย intro ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
เขาคือบิวตี้ขี้เป็นน้ำพูดซี่เป็ดซี่ไก่ไม่เหลือครับว่าผมจะมาโพสครับผม
โอเค
วันนี้
พอเข้าใจ
ขอบคุณครับ
เขาจะมาฝึกฝนการเป็นตากล้อง
อ่ะเดี๋ยวแล้วคนนี้นะครับ
เสือครับวันนี้เขามาเสียเฉยๆครับผม
โอเคโอเค
โอเคครับ วันนี้เขาจะมารับมอบวิธี การรับมอบ
เขามีความสนใจเรื่องอะไรครับ
เขามีความสนใจเรื่องกล้อง DSLI ครับเป็น DSLR DSLR
อ่าครับอ่า
เอ้า
โอเค
คืออะไรวะ
มันก็คือกล้องแบบ
เฮ้ย
Automatic Edition
ไม่คือตอนนั้นคือเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อันนี้ก็เริ่มจากศูนย์ไง
หลังจากที่เขาได้คัมภีร์ฉบับนี้
คือ นี่คือคำดีฉบับเด้าครับผมขอเปิดให้ทุกคนดูครับสามารถซื้อได้ที่ C1 Book 7-Eleven แล้วก็
ใช่เหรอวะ
ร้านขายแปะกล้วยทั่วไปในราคาเท่าไหร่ครับผม
โอเค แต่กล้วยต้นตีละ180 บาท
นี่คือ180 บาทของราคาแปะกล้วยทั่วไปนะครับผม วันนี้ประธานในพิธีเราก็ขอมอบเข้าสู่ในพิธี ขอเชิญ
มอบทองไหมมอบทองไหม
ไม่มอบไม่มอบ
กูว่ายาวไปละ
ไม่ใช่ปลาเกียวไอ้เหี้ย
ไม่มอบขอเชิญคนนี้คือท่านปรมาจารย์รักเลขาพิเตศครับผม
อ่า
ทำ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 ท
เอา
โอเคตัวแสบว่าตัวแสบตัวแสบเริ่มมีประโยชน์แล้วเริ่มมีประโยชน์แล้ว
เทส เอ้ ยไม่
ไม่ยอม
test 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 เฉยๆ
เดี๋ยว
test เฉย
อ่าโอเคโอเค
ต่อไปเราจะเข้าสู่พิธีรับมอบครับผม
อ่า เอออ่าเอออ่าก็ไม่มีอะไรมากนะ
ก็ไม่มีอะไรมาก
อย่าบอกรักผัว
ถามว่า
บอกรักหัว
มีเมียครับเอ้ยยังไม่มีครับยังไม่มี
ไอ้อาตกลงจะมีอะไรไม่มีครับผม
เฮ้ย
ยังไม่มี
ำส่งเถอะ
จำคำพูดตัวเองไว้
โอ้ยอย่าจับหัวนมกู
ไม่มีเมียอยู่สุพรรณแล้วตอนนี้
หยุด
เหี้ย
ในเมื่อสนใจขนาดนี้
อ่า
ไอเราถามถึง3 รอบแล้ว
อ่า
ชื่ออะไรนะ
ก็เลยบอกว่า
ชื่ออะไรไม่
โอเค เราจะส่งมอบแต่ว่าให้ยืมให้ยืม
เอาแล้วเมื่อไหร่จะมอบครับ
ให้ยืมนี่คือให้ยืม
ให้ยืมนะให้ยืมนะให้ยืมนะเป็นพยาน
ให้เถอะให้เถอะ
เอา
นะเป็นพยาน
ให้ยืมให้ยืม
ไอ้เชี่ยร้อยเป็นกูก็ยืมของมาอีกที
เอาละ
ไม่เอา
เออ ก็
เฮ้ย
ส่งมอบเออเนี่ย 180 บาทนะกู
สรุปให้ยืมเขาอยาก มามอบคนอื่นดิ
ไม่ไม่ต้องเลยจะติดตาห้องสมุดเลยเนี่ย
ยืมของมาอีกที เออไม่ใช่นี่ของกูเองไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ไม่คืนเลยยืมไม่คืนเลย
เอาละเราก็ขอ
บังกันบัง
เอามาจากกรุงเทพกทม ไหนตาห้องสมุดไม่มี
อ้าวได้บอก ไปอยู่อยุธยาไง
ไปยืมเขา
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
นี่คือปรมาจารย์นะครับผม
ให้บอกไปอยู่อยุธยาไง
คือเชี่ยกูแม่ง
ขอเชิญพิธีรับมอบครับขอเชิญพิธีรับมอบครับ
80 นาทีแล้วเนี่ย สัญญาข้าพเจ้าจะสัญญาว่า
ข้าว
ข้าพเจ้าจะอ่านทุกบรรทัดทำความเข้าใจ
เฮ้ยเกียรติ เฮ้ย เอาตรงเฉพาะที่ผมสนใจดีกว่าไหม
โอเคโอเคงั้นก็อ่านเฉพาะตรงที่ประธานทำอะไรเลย
ก็ วันนี้เราก็ทำการรับมอบ
จริงๆแล้วถ่ายรูปทีเดียวก็จบละ
ถ่ายรูปเดียวพอแล้ว